สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาบอกถึงวิธีการยืนยันตัวของแอป True Money Wallet นะครับ ซึ่งบางทีนะครับเราใช้สแกนไม่ว่าจะรับเงินหรือจ่ายเงิน เอ๊ะทำไมมันไม่ได้ อาจจะเป็นสาเหตุนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเราไม่ได้ไปยืนยันพร้อมเพย์นะครับ พร้อมเพย์ของแอป True Money ก็คือเราต้องไปที่สาขาของเซเว่นนะครับ หรือไม่ก็ไปที่ตู้เติมเงินของ True Money ก็ได้นะครับ แต่ผมว่านะไปที่สาขาเซเว่นน่ะให้พนักงานเขาทำให้สะดวกกว่านะครับ ส่วนที่เราจะต้องนำไปก็คือ 2 อย่างนะครับ บัตรประชาชนนะครับ 2 มือถือที่มีแอปพลิเคชัน True Money ของเราอยู่ เพราะว่า 2 อย่างเนี่ยต้องใช้นะครับ เช่นบัตรประชาชนเราก็ต้องเสียบกับเครื่องของเขานะครับ และก็แอป True Money เราก็ต้องมีบาร์โค้ดเพื่อให้เขาสแกนนะครับ หลังจากที่เราสแกนเรียบร้อยนะครับ เสร็จในส่วนที่พนักงานต้องทำให้เราแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ใบเสร็จนี้มานะครับ ที่มี QR code นะครับ QR code เนี่ยเราต้องไปสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง QR code นี้นะครับบางทีพนักงานเขาไม่ได้บอกนะครับถ้าเราไม่มาสแกนใบหน้ากับแอปพลิเคชันของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่เป็นการยืนยันพร้อมเพย์นะครับ ตอนที่เราไปทำที่สาขานะครับ พอเราเสร็จนะครับ พนักงานก็ไม่บอกนะครับ ก็ยื่นใบเสร็จนี้ให้เรานะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จขั้นตอนนะครับ เราต้องไปทำด้วยตัวเองนะครับ ก็คือใช้แอปสแกน QR code นี้นะครับ ถึงจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรายังไม่สแกนก็คือยังทำขั้นตอนยังไม่สำเร็จนะครับ คลิปนี้นะครับก็คือเป็นการบอกถึงการยืนยันพร้อมเพย์ของแอป True Money นะครับ เพื่อที่จะให้เราใช้แอปนั้นได้สมบูรณ์แบบนะครับ ใช้สแกนโดยไม่ติดขัดนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ